สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านผม gongza ครับวันนี้ในเกม Call of Duty Warzone ครับผมมา patch ใหม่ล่าสุดเพิ่งอัปเดตกันมาเลยครับซีซั่นห้า Reload ใช่ไหม เฮ้ยกับโหมดใหม่ Armor Royale ว้าวน่าสนใจ แล้วก็ปืนใหม่ที่เราจะต้องมาเก็บกันนะครับอ่ะทำยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ไปที่ Battle Pass เลยไปดูมีอะไรบ้างนี่ครับ Lachmann Shroud นะครับ สังหาร สามสิบ คน ต้องปลดทีละอันปะ ต้องปลดเรียงเรียงกันปะ คิดว่าใช่ก็คือต้อง สิบห้า คนด้วยวุธระยะประชิดก่อนแล้วก็ปืนพก สังหาร สิบห้า คนโดยปืนพกยุการยิงหัวด้วยนะ ไม่รู้ทำเรียงหรือเปล่านะ ซึ่งเราไปทำมันก่อนเลยแล้วกันครับ มันติครับไวสุดไปเลยครับ Shipment e-sport รวดเร็วทันใจแน่นอน น่าจะต้องทำอย่างอื่นให้หมดก่อนนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เออไม่งั้นน่าจะทำไม่ได้ โอเคโอเค ไปครับ ทุกคนน่าจะเอาของมาอย่างเดียวกันหมด นี้ยิงหัวกระบาล บ้าเอ้ย จะยิงหัวได้ไหมเนี่ย นี่แน่ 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 <laughs> จะตายไหมเนี่ย <laughs> โอเค เออ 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 ผมว่าผมเอากระบองดีกว่า น่าจะไวกว่า กระบองดีกว่า กระบองดีกว่า เออเดี๋ยวกระบอง เออ โอเค กระบองนั่นแหละฮะ ไป ไปครับ อ่า โอเค สวยมาก เออ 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 ทุกคนต่างเอาโล่มาตี <laughs> โอเค มีคนถามเรียว gongza ด้วยว่ะ ตัวปลอมครับ ตัวปลอม นี่ไงล่ะ ผมว่าผมเอามีดดีกว่า นะ เอามีด มีดไม่ได้ดิปืนพกมา เอามีดมา นะ แล้วก็อันนี้ก็ โอเค มาครับ มา เล่นมีดนั่นแหละ let's go อืม มา อ้าวโดนเลยวะ เออ ฟันไป ฟันไป ผมฟัน ผมฟัน อ่าแล้วนี่ศัตรูเกิดได้ไงวะเนี่ย เออ เออ เอาเอาอะไรวะ ผมจะฟันมัน เออ อะไรวะเนี่ย เออฟันไป มา เออมา เออสรุปไม่ต้องใช้มีดฟันแล้วมา ว่าไงครับพี่ชาย มีอีกเปล่า มีอีกตรงนี้ มาฟันฟันโชช้าโชช้าเออมาฟันโชช้า โอ้โอ้วุ่นวายจัดไล่ฟันมันโอ้โดนไล่ยิงอ่ะ โอ้ยฮอฮอเอ้ยเครื่องบินอยู่ข้างบน มีดนี่ครบยังวะ ผมว่ามีดไม่น่ายากนะ ถ้าเล่นด่านนี้ไม่น่ายากโอ้ แล้วผมเดินใส่อื้อเอื้อ <laughs> ครบแล้วปะ ไม่ทราบเลยอ่ะครบแล้วนี่หว่าครบแล้วไปต่อไปเปลี่ยนอาวุธครับไปปืนพกครับยิงหัวกระบาล มาไม่ต้องโตต้องแต่งอะไรทั้งสิ้นมา ปืนพกยิงยากอยู่นะ รัวไปเลยแล้วกันอ่าเนี่ย เออยิงไป ว้าว หรือเราไม่ควรเล่นปืนพกรัววะ เออ กดงี้ค้างก็ได้ครับโดนหัวเหมือนกัน ปืนพกยิงหัวนี่ก็ยากเหมือนกันนะครับ คือต้องแม่นจริงๆอ่ะไม่รู้กี่ตัวละ เรียบร้อยไม่รู้ได้เท่าไหร่อ่ะ ยิงมาสามสิบเอ็ดตัวปืนปืนพกยิงหัวยากอยู่ นะครับคือเขาไม่ยืนนิ่งๆให้ยิงไงเออนะครับแต่มีดมีดถือว่าง่ายมีดถือว่าง่ายเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียวฮะ ไหนดูซิ Battle Pass นี่ไง อ่าต้องปลดเรียงจริงๆนะครับ อันนี้เราสามคนที่ไม่ตาย ยิงหัวด้วยปืนพกระยะไกลโอเคแต่ว่าผมว่าปืนพกนี่ต้องต้องมานั่งเล่นในโหมดนี้เลยนะจริงธรรมดาเล่นยากอยู่เราถือคู่ไหมถือคู่แล้วเดินใส่อาจจะเข้าหัวบ้าง ลองดู อ่าได้อยู่ผมว่าเดินเข้าเนี่ยแหละ เนี่ย ผมว่านี่แหละเข้าหัวง่ายสุดละจริง โอเค reload จึ๊บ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 มา เออเนี่ยแหละเข้าหัวง่ายสุดละ <laughs> นี่แหละฮะ เดินใส่กันไปเลย นั่นแหละฮะกดไปเลยโอเคมา โอเคมาปืนพกเดินใส่นี่แหละครับ มันจะโดนหัวมันก็โดนมันเองแหละ ไปกดไปฮะกดไปนั่นแหละเออก็โดนหัวก็โดนหัวนะผมว่าปืนนี้ก็ดี เล่นแบบคนแบบขี้เกียจเล่นอ่ะเออเดินยิงแบบโป๊ะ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 เดี๋ยวก็โดนหัวเองนะ กดไปครับนั่นแหละฮะอ่า เออดีว่ะ <coughs> จบเกมที่สองไปแล้วนะครับก็ยากอยู่ไหมก็ยากอยู่ นะครับด้วยความปืนพกแหละต้องเข้าหัวนะครับไปเล่นโหมดใหม่กันดีกว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยมานั่งเก็บต่อให้เรารู้ว่าเออมีอะไรต้องทำบ้างฮะ Armo Royale ไหนมาลองหน่อยซิเพราะมันยังไงมันก็ต้องมี quest ที่เราจะต้อง ยิงระยะไกลไง เนี่ยสิบห้าคนเนี่ยยังไงเราก็ต้องมีสังหารโอเปอเรเตอร์จากระยะไกลดังนั้นเราต้องเล่น sniper ครับอืมยังไง quest นี้ก็ต้องทำนะฮะโอเคไป ลุยกันต่อในโหมด โหมดใหม่เนาะ Armor Royale Let's go ว้าว Battle Royale เป็น Armor Royale แทนฮะ
Lifeline. Keep it secure and destroy the enemy.
เราก็ต้องหาของใช่ไหม โอเคมีวง โอเค อุ้ย น่าสนใจ โหแล้วเกมมันดูแบบมันดูตื่นเต้นมากเลยเพลงมันดูเร้าใจมากเลยครับ แต่ปิงเยอะอยู่นะ ตรงนี้มีคนใช้รถอยู่ใช่ไหมโอ้แต่วงบีบลงข้างล่างเลยนะเนี่ย เปิดติ๊กรถไปแล้วรถศัตรู เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ อะไรวะ
Enemies are engaging your vehicle. Get it secure.
โหระยะนี้ <laughs> ระยะนี้
Gas is inbound.
โอ้รถมันมีนี่ด้วยนี่หว่า ตัวหนึ่งนัดไป ดาวไป โอเคตาย ถูกโจมตีเหรอไม่รู้แต่ตายไปแล้วคนหนึ่ง มีรถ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 
Contact. Keep it secure.
ต้องเอาปืนนี้ไปยิงมันละมั้ง โอ้โหแล้วกระสุนอยู่แค่นี้เอง เราโดนยิงอยู่เราโดนยิงอยู่ ถ้ามันมีรถอยู่มันจะเกิดได้นี่ใช่ไหม ต้องเก็บอันนี้มาดิ
Enemies are engaging your vehicle. Get it secure.
แล้วเพื่อนเราขับรถไปไหนแล้ววะน่ะ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
โอ้โหยิงไม่ทัน โอ้โหยิงไม่ทันเฉยหันไปแล้วมันปืนมาเล็งช้าอ๋อต้องให้เพื่อนชุบใช่ไหม อ๋อโอเคต้องให้เพื่อนชุบครับ อ๋อรถเราพังแล้วเหรออ๋อสรุปนี่มันคือโหมด ต้องคุ้มกันรถนะโหถ้ากดโซโล่นี่ผมว่าโหมดนี้ไม่ตอบโจทย์มากๆครับถ้าจะเล่นต้องหาเพื่อนนะโหมดนี้ <laughs> โซโล่นี่อย่าหวังเลยครับว่าจะชนะยากมากผมบอกเลย น่าจะไม่รอดแหละครับเท่าที่ผมดู <laughs> เออไปเล่นเกมใหม่กันดีกว่า เอาใหม่ ผมจะเล่นให้ได้ครับ มา อ้าวมาฮะ ซึ่งเพื่อนก็ล้มเลยละครับ คือมันต้องอัปเกรดของด้วยเนาะ เออมันควรจะเป็นโหมดที่ต้องเล่นกับเพื่อนมากแล้วโหมด <laughs> โหมดนี้โซโล่เล่นลำบากครับแล้ว ping มันเยอะด้วยดิ ผมลองเข้ามาเล่นเนี่ย ping เยอะอยู่นะ เยอะเลยล่ะนะครับ แต่ตอนนี้คือ ping เยอะมากครับเล่นแบบ <laughs> ลำบากจัดเลยเก็บคงเก็บของอะไรนี่คือรู้แล้วว่า ping เยอะโอ้ยแล้ว พี่ไปกันอย่างนี้เลยเหรอ เอา แต่พี่ก็ทิ้งรถแบบนี้เลยเหรอ อะไรวะน่ะพี่ทิ้งรถแบบนี้เลยเหรอ อ่ะ มีคนมาละเออ โอ้ไม่ไหวมุมนี้ไม่ไหวเย้ยครับโอ้โหแล้วข้างหน้ามาเจอศัตรูพอดีเลยครับ แล้วว่าเขาลงมาเอาผมใช่ไหม แล้วเพิ่มอยู่ข้างบนเออโอเคยังเกิดได้ยังเกิดได้โอเคอ๋อถ้าถ้ารถยังไม่พังเกิดได้ รอบที่แล้วคือรถพังแล้วฮะแล้วไม่เกิดโอเค ไป อยู่ป้อมปืนกับเพื่อนเลยละกัน เพื่อนเราโดน ศัตรูอยู่ไหนวะ เออยิงก่อน ผมมองไม่เห็น ดาวไปดิครับ มันมา ผมรอก่อน โอ้รถระเบิดรถระเบิดเออ บ้ารถรถ ไม่น่ารอดสภาพนี้เข้าในก่อน เออ โอ้โหมี โอเคได้ปืนละโอ้โหได้ ได้สัตว์ไหน เยี่ยมจริงๆเลย เสียงรถดูเดือดมาก อ่า ความเป็นทีมสำคัญมากครับหมดนี้ แต่ไม่ใช่กับทีมเรา เออเราก็ฝากยิงคนนี่แหละเออยิงคนนี่แหละฮะ เออยิงคนนี่แหละฮะอ่าโอเค เรียกว่าปล่อยให้เขาสู้กันไปเรายิงคนฮะ เออศัตรู เออ reload ขึ้นบนไป ผมเห็นมันละ ขึ้นบนอะ เออ โอเค reload อืม ได้อยู่ได้อยู่ เออสรุปสรุป ใครยิงใครกันแน่วะเนี่ยเดี๋ยว อ่ะ ตังค์เราเยอะมากแล้วเนี่ย โอ้โหตังค์เยอะไหมวะปิงเยอะมากเลยครับตอนนี้ เอาเพื่อนเรากลายเป็นแก๊งฆ่าคนไปแล้ว คือต้องไปซื้อที่ใหม่ใช่ไหม โอเคไปเพื่อน โอเค น่าต้องไปซื้อ น่าจะต้องไปซื้อในข้างใน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ บ้ายิงช่วยเพื่อนไม่ได้ ตาย อ่ะ หมดทีม โอเค โอ้โห วิ่งอย่างวาร์ปเลย อ๋อ แปลว่าเพื่อนเก็บแล้ว แต่เพื่อนยังไม่กดใช้ แปลว่าเพื่อนเก็บแล้วเว้ย แปลว่าเพื่อนยังไม่กดใช้ อ๋อ แปลว่าเพื่อนมีแล้ว โอเค
ここに向かう。
แล้วเพื่อนเราจะเอาวะล่ะครับ มาขนาดนี้แล้ว ลุยเลย มันน่าจะมีรถป่าวะฝั่งนู้น ยังไงล่ะ แปลกล่ะ ดูข้างล่างครับเพื่อน โอ้ปืนระยะนี้ น่าจะตาย คนเดียวปะ โอเคครับ คนเดียวเรียบร้อย
Primary objective complete. All targets eliminated.
เคลียร์ ขึ้นไปเก็บของข้างบนดีกว่าโหแล้วตังค์เราเหลือเยอะมาก แต่ว่าพี่ไม่ยอมเรียกรถลงมา โคตรเศร้าใจ วงบีบแล้วครับ เอาแล้วเพื่อนเราไปลุยนู่นแล้วเหรอ เอา หมดตี้เลยมั้ยน่ะ โอ้ my god เอา เอา ฮะ ผมโดนอะไรอ่ะ อ๋อ ปืนยิงอันนี้เหรอ โอ้โหไง เกมนี้ โหมดนี้บอกแล้วว่าต้องเล่นเป็นทีมฮะ เล่นคนเดียวยากมากนะครับ เพราะเราต้องคุยตลอด <laughs> โอเค ก็เรียกว่าต้องนั่งเก็บกันต่อแล้วฮะ ยังมีอีกประมาณสาม quest ที่ต้องเก็บกันต่อ เพื่อจะเอาปืนใหม่นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ quest นี้ง่ายสุดแล้วระยะประชิดนะครับ เล่นใน multi นะ ที่เหลือก็ต้องมานั่งเก็บกันต่อนะ เพราะว่ามันมีทั้งสังหารระยะไกลด้วย แล้วก็ปืนพก ปืนพกผมว่าไม่ยากถ้าเล่น multi ได้นะครับเอาโอเค ประมาณนี้แล้วกันฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้นั่งฟาร์มปืนแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันใหม่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้เห็นครับ สวัสดีครับ